สวัสดีค่ะ พบกับครูเจนอีกครั้งนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราได้คุยกันถึงภาพรวมของทุนอาเซียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราอยากจะสมัครทุนอาเซียนเนี่ย เราต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง แล้วก็ปีนี้เรามีคุณสมบัติครบแล้วหรือยังนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ คุณสมบัติในการสอบทุนอาเซียนนะคะ อันนี้เราจะขอแบ่งในหน้าจอจะเห็นแบ่งเป็น2ตารางเนาะ ก็คือฝั่ง secondary 3 แล้วก็ฝั่ง PU1 นะคะ จริงๆแล้วโดยรวมมันก็เหมือนกันแหละ จะมีเรื่องของปีเกิดนิดหน่อยที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ โดยรวมก็คือนักเรียนที่จะสมัครทุนอาเซียนสำหรับทุนประเทศไทยนะคะ จะต้องแน่นอนต้องมีสัญชาติไทยค่ะ แล้วก็อันนึงก็จะเป็นเรื่องของผลการเรียนแล้ว คือต้องมีทักษะภาษาอังกฤษดี ต้องมีผลการเรียนที่โรงเรียนดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีประวัติทำกิจกรรมอื่นๆนอกห้องเรียนด้วยนะคะคำว่าประวัติกิจกรรมอื่นๆ หรือว่าผลการเรียนดีเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ถ้าผลการเรียนดีก็คือ เช่นเรามีเกรดที่โรงเรียนอ่ะ ดี เช่นเราได้ 3.00 ขึ้นไปเทียบเท่านะคะ หรือว่าถ้าเรียนอินเตอร์ก็เป็นกลุ่มคะแนนในกลุ่ม A หรือ B อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น มีกิจกรรมนอกห้องเรียนอื่นๆ อย่างเช่น อะไรก็ได้ เช่นดนตรีกีฬาที่เรามีความสนใจอื่นๆ นอกจากการเรียนในห้องอย่างเดียวนะคะ รวมถึงถ้าเกิดมีน้องบางคนที่มีออกไปแข่งขันโปรแกรมต่างๆ หรือไปเข้าร่วมโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประวัติการทำกิจกรรม และประวัติผลการเรียนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญก็คืออันที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ คือในนักเรียนน้องๆที่จะสอบเข้าระดับชั้น secondary 3 อันนี้คือ ข้อมูลของปีนี้แล้วกันนะคะ เอามาคิดให้ อันนี้สำคัญมากคือว่า น้องที่เกิดในปีที่จะสมัครสอบปี 2000 ปีนี้จะเป็นการสมัครสอบสำหรับรอบปี 2021 ก็คือปีนี้นะคะ จะเป็นน้องที่เกิดตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2007 แปลว่าน้องๆที่ต้องการจะสมัครเข้าชั้นม.3 นักเรียนทุนเนี่ย จะต้องเป็นเด็กที่เกิดปี พศ 2548 ถึง 2550 อ่ะ อันนี้เราดูพศไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูต่อมาว่า แล้วพศมีความสัมพันธ์กับอะไรอีกด้วยไหมนะคะ ในขณะที่น้องที่จะสอบระดับ Pre-U1 นะคะ จะเป็นน้องที่เกิดปี 2003 ถึง 2004 หรือเกิดในช่วงพศ 2546 ถึง 2547 นะคะ อันนี้อย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงน้องที่สมัครสอบปีนี้นะ ถ้าสอบปีหน้าอายุมันก็จะเลื่อนไปนะคะ ไปเรื่อยๆตามปี ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราเกิด 2007 ได้เลย เราสมัครได้ไหม น้องกำลังอยู่ม.1 นะคะ คำตอบคือยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเงื่อนไขอีกอันนึง อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าจะมีคนถามมาเยอะมาก คือว่าอยู่ม.1 สมัครสอบทุนม.3 เลยได้ไหม อะไรเงี้ย คือบางทีน้องอาจจะมีความพร้อมในเรื่องวิชาการเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็สงสัย ก็อันนี้จะเป็นตัวตอบค่ะว่าไม่ได้ เพราะว่า มันจำเป็นต้องใช้ผลการเรียนของม.2 ด้วย แปลว่าต่อให้น้องเกิดปี 2007 ซึ่งอยู่ในปีที่เข้าเกณฑ์ในการสมัครสอบปีนี้ แต่น้องยังไม่ได้เรียนจบม.2 หรือว่าในช่วงที่เปิดรับสมัครเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นม.2 เลย ยังไม่มีผลการเรียนม.2 ใดๆเลยเนี่ย ก็ยังไม่สามารถสมัครทุนในปีนี้ได้ค่ะ ต้องรอไปสมัครปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นปีเกิดของทุนเนี่ยก็เลยจะเป็น range ประมาณช่วง 2 ปีให้ตามนี้ค่ะ เช่นในปีนี้ก็คือเด็กที่เกิด 2005 ถึง 2007 แปลว่าน้องที่เกิดปี 2007 และยังอยู่ม.1 ในปีนี้สามารถไปสมัครปีหน้าได้นะคะ ก็ยังอายุจะอยู่ในเกณฑ์อยู่ดีนะคะ เพราะปีหน้าก็จะเป็นเด็กที่เกิดปี 2006 ถึง 2008 อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนื่องจากอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าอายุมันเป็นเกณฑ์ 2 ปีเนาะ เพราะฉะนั้นก็น้องที่สมัครอาจจะเป็นน้องที่ม.2 กำลังขึ้นม.3 หรือว่าม.3 กำลังขึ้นม.4 ก็ได้ เพราะฉะนั้นผลการเรียนที่จะใช้เนี่ยสำหรับน้องแต่ละระดับเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าน้องที่อยู่ม.2 กำลังขึ้นม.3 เนี่ยก็จะเป็นระดับผลการเรียนของม.1 และม.2 นะคะในใช้ในการยื่น แต่ว่าถ้าเป็นน้องที่อยู่ม.3 และกำลังจะเข้าม.4 นะคะในปีที่สมัครเนี่ยต้องใช้ผลการเรียนม.2 และม.3 ค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือใช้ผลการเรียน 2 ปีล่าสุดนั่นเองนะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ คือน้องที่จะสอบ Pre-U1 นะคะ ปีเกิดได้แล้วเราก็มาดูว่าเรามีผลการเรียนในระดับที่เขาต้องการด้วยหรือเปล่านะคะ ต้องสองส่วนนี้ผสมกันนะคะ น้องที่จะสมัคร Pre-U1 เนี่ยต้องมีผลการเรียนม.3 และม.4 หรือม.4 และม.5 แค่นี้ค่ะ แปลว่า ถ้าอายุเราเกิดทันปีที่จะสมัคร PU1 แต่ว่าเรายังไม่มีผลการเรียนม.3 เลย เราก็ต้องรอสมัครปีถัดไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นการสมัครทุนเนี่ยคุณสมบัติเบื้องต้นเลยให้ดูปีเกิดและ ผลการเรียนเป็นหลักก่อนว่าเรามีผลการเรียนครบตามจำนวนชั้นปีที่เขาต้องการหรือยังนะคะ เขาใช้ทั้งหมด 2 ชั้นปีค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่าเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.00 อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น เกณฑ์คร่าวๆที่เขาเขียนเอาไว้ แต่ในความเป็นจริงก็คือเนื่องจากการสมัครเนี่ยมันไม่ได้มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ข้อห้ามใดๆสำหรับการสมัครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกว่า จริงๆเราเป็นคนที่มีศักยภาพนะ แต่ว่า เกรดเราอาจจะไม่ถึง เพราะเราอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ถนัดในวิชาเรียนอะไรเงี้ยทำให้มันดึงเกรดเราลงเนี่ย เราจะสมัครได้ไหม ก็แนะนำตลอดเลยค่ะว่าอยากสมัครสมัครเลยค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วการพิจารณาใบสมัครเนี่ยเป็นสิทธิ์ของทางสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเอ้ยเราเขียนใบสมัครกิจกรรมต่างๆเราน่าสนใจเขาอาจจะเรียกเรามาสอบก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าการสมัครสอบทุนมันไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดรับสมัครแล้วก็เข้าไปกรอกใบสมัครได้เลยค่ะนะ แต่ว่าแค่ให้แน่ใจว่าเรามีหลักฐานการสมัครที่ครบก็พอนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอันนึงที่เราต้องรู้นะคะคือว่า เวลาช่วงเวลาต่างๆเกี่ยวกับทุนมันคืออะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วช่วงเวลาของทุนเนี่ยหลักๆก็ ช่วงสีเขียวเนี่ยนะคะช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมคือช่วงประมาณนี้นะคะมันจะเป็นช่วงที่เปิดออนไลน์แอปพลิเคชัน ก็คือ เราสามารถเข้าไปกรอกใบสมัครตามลิงก์ที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการได้เลยของสิงคโปร์นะคะ ได้เลย แต่ตอนนี้ถ้าเข้าไปจะยังไม่เห็นลิงก์อะไรเลยเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่เปิดรับสมัครนะคะถ้าเปิดรับสมัครแล้วเขาจะมีลิงก์แปะไว้ให้นะแล้วก็จะมีลิงก์ตามช่วงเวลานี้เลยนะคะอย่างเช่นปีที่แล้วจะรับสมัครช่วง15มีนาคมถึง11พฤษภาคมลิงก์สมัครก็จะอยู่แค่ช่วงนั้น ก่อนหรือหลังจากนั้นลิงก์ก็จะหายไปละนะคะ สามารถสมัครออนไลน์ด้วยตัวเองได้เลยค่ะแล้วก็ในการสมัครก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการสมัครอีกทีนะคะ ทีนี้พอสมัครเสร็จแล้วช่วงประมาณอาทิตย์ที่2ของพฤษภาใช่ไหมคะสมัครเสร็จแล้วก็รอไปก่อน แล้วช่วงกรกฎาคมเนี่ยเขาก็จะเรียกผู้มีสิทธิ์สอบเนี่ยเข้าไปสอบนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่า เราสมัครไปก่อนแล้วเราก็นั่งรอใช้ชีวิตของเราไปก่อนนะคะจนกระทั่ง ประมาณปลายปลายมิถุนายนต้นกรกฎาคมอะไรเงี้ย ผู้ที่มีสิทธิ์สอบจะได้รับอีเมล นะคะเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์สอบเท่านั้นจึงจะได้รับอีเมลแจ้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากรกฎาเขาได้รับอีเมลกันแล้วแต่เรายังไม่ได้เนี่ยทำยังไงดีก็ไม่เป็นไรเราก็สมัครลองสมัครใหม่ปีหน้าได้เพราะมันก็มีกรณีเหมือนกันที่นักเรียนบางคนปีนี้ไม่ได้เข้าสอบแต่ปีหน้าโดนเรียกเข้าสอบแล้วเราก็ใน1ปี ที่จะมีเวลาเตรียมตัวใหม่เนี่ยเราก็ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องเพื่อที่เราจะได้ยื่นโปรไฟล์สมัครใหม่อีกทีในปีถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น shortlisted นะคะหมายความว่าเฉพาะผู้มีสิทธิ์สอบเท่านั้นถึงจะได้เข้าสอบไม่ใช่ทุกคนที่สมัครจะได้เข้าสอบนะคะการตัดสินใจว่าใครได้เข้าสอบเป็นสิทธิ์ของ เจ้าหน้าที่ที่สิงคโปร์ค่ะ ทีนี้พอเราสอบเสร็จในเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะคะ เราก็จะประกาศผลในเดือนกันยายนช่วงปลายปลายเดือนนิดหนึ่งนะคะ ประกาศผลเสร็จปุ๊บ คนที่ได้ทุนเท่านั้นจึงจะได้รับอีเมลแจ้งเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ได้เข้าสอบแต่เรา ตุลาแล้วยังไม่ได้รับอีเมลเลยก็แปลว่าเอาปีนี้เราอาจจะยังไม่ได้นะเราสมัครปีหน้าใหม่ได้ไหมได้ค่ะแล้วมันก็มีด้วยนักเรียนที่สมัครปีแรกได้สอบแต่ไม่ได้ทุนแต่สอบรอบที่2ได้ทุนมีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวใหม่ค่ะแล้วก็ปีหน้าลองดูอีกทีหนึ่งนะ สำหรับน้องๆที่ได้ทุนเนี่ยก็จะทราบผลเนาะในเดือน September นะคะแล้วเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆมาให้เรารับทราบนะคะรวมถึงกำหนดการต่างๆซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเดินทางไปที่สิงคโปร์ตอนเดือนตุลาคมนะคะก็คือพอรู้ผลปุ๊บประมาณเดือนหนึ่งก็ต้องเดินทางไปสิงคโปร์แล้วซึ่งตุลาคมเนี่ยจะเป็นการเดินทางไปเรียนต่อสำหรับนักเรียนระดับชั้นม.3 ก่อนนะคะ ไปเตรียมตัวก่อนเปิดเทอมเนาะ ส่วนน้องๆที่สมัครสอบ Pre-U1 หรือชั้นม.5 เข้า Junior College นะคะ ถ้าสอบได้ก็จะเดินทางไปตามหลังค่ะ ก็คือจะเดินทางไปช่วงเดือนมกราคมนะ คือที่สิงคโปร์เขาเปิดเทอมตามปีปฏิทินเลยก็คือเปิดตั้งแต่มกราคมจนถึงพฤศจิกายน เพราะฉะนั้น น้องที่สอบได้เนี่ยก็จะเดินทางไปเตรียมตัวก่อน น้องม.3 จะเดินทางไปเตรียมตัวก่อน ประมาณเดือนถึง 2 เดือนนะคะที่สิงคโปร์ แล้วก็ค่อยเปิดเรียนตอนมกราคม แต่ว่าถ้าน้องระดับม.5 หรือ Pre-U1 เนี่ย Junior College เนี่ยจะตามไปทีหลังนะคะ เพราะว่า Junior College ปี1เนี่ยจะเปิดช้านิดนึงนะ อันนี้ก็คือไทม์ไลน์โดยปกติที่เป็นนะ แต่ว่าปีที่แล้วตารางพวกนี้รวนหมดเลย เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทุกอย่างจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเกิดว่าโควิดที่บ้านเรายังไม่ค่อยดีขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะมีการเลื่อนกำหนดการ ซึ่งก็ถ้ามีเลื่อนกำหนดการอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวทางครูเจนจะคอยอัปเดตให้ที่หน้าเพจทาง Facebook ละกันนะคะ หรือถามมาได้ที่ครูตู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราต้องการเอกสารอะไรบ้างในการใช้งานนะคะ ที่จะสมัคร เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หลักๆเลยเอาแค่สำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตผู้สมัครเท่านั้นเอง อันนี้คือเอาไว้เพื่อแสดงตัวตนว่าเราเป็นบุคคลจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ transcript 2 ปีล่าสุดตามเงื่อนไขที่แจ้งไปในหน้าก่อนหน้านี้นะคะ ว่าใช้ของระดับชั้นไหนบ้าง ก็คือเอาขอ 2 ปีล่าสุดนะคะ ใช้สำเนาสูติบัตรค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมเอาสูติบัตรไปแปล แล้วก็รับรองสำนวนการแปลด้วยนะคะ เอกสารภาษาไทยทุกอย่างที่ไม่มีภาษาอังกฤษกำกับเลยเนี่ย จะต้องเอาไปแปลและรับรองให้เรียบร้อยนะคะ สมมติว่า transcript เป็นของโรงเรียนไทย ปกติโรงเรียนไทยออกเป็นภาษาไทย แล้วทำยังไงดี ปกติแล้วโรงเรียนสามารถออกเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้นะ เราสามารถไปติดต่อโรงเรียนได้เลยเนิ่นๆ หรือว่า ถ้าโรงเรียนไหนออกให้ไม่ได้จริงๆ เราสามารถทำ format แล้วลองแปลเอง แล้วก็ขอให้ครูช่วยเซ็นกำกับรับรองให้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องนะคะ ทำได้เหมือนกันแต่ปกติโรงเรียนออกให้ได้ค่ะ ก็หลักๆเอกสารที่ใช้สมัครมีแค่นี้เองนะ ง่ายๆนะคะ 3 ตัวนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก่อนเลยก็คือไปทำเรื่องแปลสูติบัตรก่อน อันนี้เก็บทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เขาขอแค่สำเนาเท่านั้นไม่ได้ขอตัวจริงค่ะ transcript ก็เดี๋ยวรอ ตามโรงเรียนละกันว่าโรงเรียนไหนออกเร็วออกช้าก็ได้แล้วก็ค่อยสมัครก็ได้นะคะ เอกสารทุกอย่างรอให้ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกรอกใบสมัครได้ เพราะว่าการกรอกใบสมัครจะกรอกวันแรกของวันที่เปิด หรือกรอกวันสุดท้ายของวันที่เปิดก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการเรียกเข้าสอบค่ะนะขอแค่ให้ส่งภายในกำหนดก็พอ เอกสารทั้งหมดโดยปกติทุกปีจะให้ส่งทางอีเมลตามที่อยู่ที่ได้รับแจ้งนะคะ จากกระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์หรือว่า MOE นะคะ แต่ละปีไม่เหมือนกันบางปีให้ส่งเลยในขั้นตอนสมัครคืออัปโหลดไฟล์หรือส่งไปรษณีย์ไปเลยทันที แต่ว่าบางปีก็จะเรียกขอเฉพาะคนที่ได้มีสิทธิสอบเท่านั้นนะคะ อันนี้แล้วแต่ปีเลยจริงๆ แต่ปีที่แล้วก็จะไม่เหมือนทุกปีค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดเข้ามา ซึ่งปีนี้ก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกก็คอยอัปเดตกันค่ะ สำหรับการสมัครสอบ ASEAN Scholarships เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ เพราะเราสามารถกรอกใบสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการสิงคโปร์ได้เลย ซึ่ง สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครอย่างละเอียดมากเลยนะ ได้ที่ www.preptitude.com ค่ะ เดี๋ยวครูเจนจะให้ดูหน้าจอว่า หน้าเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็เข้ามาที่ preptitude.com ตามนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ search คำว่าทุนอาเซียนก็ได้ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีข้อมูลทุนอาเซียนมากมาย หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของขั้นตอนการกรอกใบสมัครทุนอาเซียนตามที่เห็นหน้าจอนี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ 5 คลิปด้วยกันนะคะ ก็ลองไล่ๆดูได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแนวทางเท่านั้นนะ เพราะว่าในแต่ละปีหน้าตาของใบสมัครอาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่ว่า section ต่างๆที่ต้องใช้กรอกอะไรเงี้ย มันก็จะยังประมาณเดียวกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ น่าจะพอเห็นภาพเนอะว่าถ้าเราจะกรอกใบสมัครหรือเราต้องเตรียมตัวเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เราคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ไหมนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ คลิปสุดท้ายและคลิปหน้า เราจะมาดูกันว่าโอเค แล้วเราจะต้อง เตรียมตัวในแง่ของด้านวิชาการ หรือว่า เตรียมพร้อมให้สอบได้อะไรเงี้ยทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ